การเล่นสยองของสามเณร พากันเที่ยวงัดโลงศพมาดูกลางดึก เรื่องเล่าผีเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณซุง สมัยที่เคยบวชเรียนเป็นสามเณรในช่วงปิดเทอมที่วัดใกล้บ้าน เนื่องจากอยู่ในวัยกำลังซนประกอบกับที่วัดแห่งนั้น ก็มีสามเณรอีกหลายรูปตกเย็นฟ้ามืด ก็พากันไปวิ่งเล่นตามประสา แต่เนื่องจากวัดคงไม่มีอะไรที่จะสามารถกระตุ้นความสนใจ ความตื่นเต้นของเหล่าสามเณรในวัยนี้ได้นัก กระทั่งวันหนึ่ง ก็นึกพิเรนทร์วิ่งไปเล่นกันในโกดังเก็บศพ หนักเข้าก็พากันงัดโลงเพื่อดูข้างใน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง คืนงัดโลงคุณซุง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพ เมื่อแปดปีที่ผ่านมาหลังจากที่คุณซุงเรียนจบป หก คุณพ่อได้ให้คุณซุงไปบวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพ ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้บ้าน คุณซุงบวชอยู่ที่นี่ประมาณห้าปีจึงได้สึกออกมา ช่วงนั้นเป็นวัดกำลังเตรียมจัดงานเทศกาลใหญ่ คุณซุงก็ได้ไปบวชเณรเตรียมงานต่างๆภายในวัด โดยหลวงพ่อให้เอาผ้าสีไปขึงไว้แถวๆเมรุเผาศพ หลังจากขึงผ้าเสร็จเรียบร้อย เวลาประมาณห้าโมงครึ่งก็ได้พากันเดินไปเล่นแถวๆโกดังเก็บศพ แถวๆบริเวณโกดังเก็บศพจะเป็นที่เล่นประจำของคุณซุงและเพื่อนๆสามเณร ช่วงหลังๆมีการปลูกสร้างคอนโดขึ้นที่ข้างๆวัด ทางวัดจึงทยอยเอาศพออกจากโกดัง จนเหลืออยู่ศพหนึ่งที่คุณซุงก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ถูกย้ายออกไปที เออ ตอนนั้นคุณซุงและสามเณรอีกสองรูปเกิดคิดพิเรนทร์กันขึ้นพยายามงัดโลงศพออกมาดู เพราะอยากรู้ว่าจะมีศพอยู่ข้างในหรือเปล่า จึงได้ไปดึงราวตากผ้าที่หลังกุฏิเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการงัด พอเปิดประตูช่องเก็บศพคุณซุงก็ได้ใช้ราวตากผ้าที่เป็นท่อนเหล็กงัดฝาโลงขึ้น งัดไปงัดมาฝาโลงเกิดแตก จนมันเปิดอ้าออก แต่ก็เปิดขึ้นได้แค่เพียงนิดเดียว เพราะจะติดเพดานช่องเก็บศพ คุณซุงมองเข้าไปข้างในโลง แต่ก็ไม่พบอะไร เห็นเพียงความมืด ประกอบกับช่วงนั้นพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเต็มที เพื่อนสามเณรยื่นไฟแช็กให้ แล้วบอกให้คุณซุงใช้จุดส่องดู คุณซุงก็รับไฟแช็กมา แล้วยื่นมือเข้าไปในโลงศพแล้วจุดไฟแช็ก ภาพที่เห็นทำให้คุณซุงต้องร้องอุทาน พร้อมกับชักมือออกกลับออกมาทันที สิ่งที่เห็นคือซากศพแห้งๆ ที่นอนพนมมืออยู่ในโลง ด้วยความตกใจ คุณซุงรีบวิ่งกลับไปที่ศาลา กลับเปียก โดยมีเพื่อนสามเณรทั้งสองรูปวิ่งตามหลังมาติดๆ เวลาย่างเข้าหนึ่งทุ่มคุณซุงเดินกลับไปนอนที่บ้าน ซึ่งวันนั้นคุณพ่อได้ไปช่วยงานที่วัดจนดึก ที่บ้านจะเหลือเพียงแค่น้าชายคนเดียว คุณซุงเข้าไปนอนประมาณสี่ทุ่ม แต่มารู้สึกตัวตื่นขึ้นกลางดึก ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลากี่โมง แต่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่แถวๆปลายเตียง คุณซุงพยายามลืมตาขึ้นมามอง แต่ก็ต้องตกใจ เพราะว่าลืมตาไม่ได้ เหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆกดทับที่เปลือกตาไว้ เสียงปริศนามันเริ่มขยับเข้าดัง อยู่ข้างๆเตียง จนคุณซุงต้องใช้นิ้ว แยกเปลือกตาออก เพื่อจะดูว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพที่คุณซุงเห็นก็คือ ซากศพแห้งๆกำลังเดินไปมาอยู่ในห้อง ลักษณะพนมมือมัตราสัง โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ค่อยๆก้าวเดิน เหมือนคนที่กำลังอิดโรย คุณซุงตกใจสุดขีด ตาเบิกโพลงตัวแข็งทื่อ ร้องตะโกนลั่น เหมือนคนสติแตก แต่เสียงกลับอยู่ในลำคอ สิ่งนั้นเดินวนไปมารอบๆห้องอย่างช้าๆ โดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุด คุณซุงนอนมองอยู่นานพอจนสามารถเห็นทุกส่วนของศพได้ชัดเจน ลูกตาเบิกโพลงจมูกเห็นเป็นเพียงแค่เศษบางๆ ไม่มีริมฝีปาก จึงทำให้เห็นฟันสีเหลืองที่ซี่กันอย่างสวยงาม ส่วนลำตัวเป็นซากแห้งๆ สีเทา หุ้มโครงกระดูก เหมือนกับว่าพร้อมที่จะล้มกองลงกับพื้นได้ทุกเมื่อ คุณซุงทนมองเห็นภาพอันน่าขนลุกต่อไปไม่ไหว รวบรวมแรงฮึดใหญ่ ตะโกนเรียกน้าชายลั่นห้อง จนเสียงสามารถหลุดออกมาจากลำคอได้ ไม่กี่อึดใจต่อมา น้าชายก็วิ่งมาในห้อง พร้อมๆกับ ที่ร่างนั้นขนลุกค่อยๆหายไป คุณซุงลุกขึ้นจากเตียง บอกกับน้าชายว่าโดนผีหลอก และขอให้น้าชายอยู่เป็นเพื่อนจนเช้า วันต่อมาคุณซุงรู้สึกเหมือนจะไข้ จึงรีบไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัด และไปเจอเข้ากับเพื่อนสามเณรก่อน เพื่อนเณรก็บอกว่าเจอเหมือนกัน ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆ ตอนที่กำลังเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหลังวัด เห็นศพแห้งๆที่อยู่ในโกดังยืนเขม็งอยู่บนต้นโพข้างห้องน้ำ แล้วค่อยๆไต่ลงมาจากต้นโพ เพื่อนเณรจึงรีบวิ่งเข้ากุฏิ ส่วนเพื่อนเณรอีกคนนอนหลับจับไข้อยู่ในกุฏิ คุณซุงก็ได้เข้าไปหา เพื่อนเณรจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตนที่กำลังนอนได้ยินเสียงคนเคาะที่หน้าต่างกุฏิ จึงลุกขึ้นไปดู ปรากฏว่าเห็นเป็นศพแห้งๆอยู่ ยืนอยู่อีกฝั่งของหน้าต่าง แต่หัวเป็นสุนัขดำ มีน้ำลายเหนียวๆยืดออกมาจากปาก เมื่อหลวงพ่อทราบเรื่องจึงได้ให้จัดเครื่องเซ่นคาวหวานไปเพื่อขอขมาที่หน้าโกดังเก็บศพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ